นมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
ครับสาธุสาธุ
มาเห็นกันสองงวด
โอ้บ่เห็นกันสองงวดเนาะ
ครับผม งวดนี้พลาดไม่ได้ดิครับต้องมาดิเพราะว่า
<laughs>
ปีใหม่ไทยสงกรานต์นี่ตะเกานี่
บ่
แม่นตัวเลขพระอาจารย์นี่เข้าดีได้ช่วงนี้
แม่นแม่น
นั่นคือปีที่แล้วนี่เห็นบ่
ปีที่แล้วเขาส่งสงกรานต์แล้วเนาะ
ครับ ต้องงวด190กับมาอยู่ปฏิครับอาจารย์
มาเป็นเลขของแมวน้อยแมวน้อยตัว รถทับอันหมูมันเสียชีวิต3ตัวเหลือตัวหนึ่งโอ้ยหมาหุ่ม ไปบินบาทเขาเรียกทยามมานำ บัวพันได้เศร้าอยู่
มาเอามาฮอดมาจับเลขให้เลย
จับถือเดียว
โอ
รายวันเก่ามือนะรายวันเรื่องเอา
้ย อ๋อเลขในวัน
เลขรายวันเลขไง
ครับ
กับเขาหนึ่งวันหนึ่งหัน90นี่
ครับ แล้วก็มาเข้า90งวดวันนึง
แมวน้อยตัวนี้
วันนี้จับแล้วบ่ครับอาจารย์
จับอยู่จับแล้วงวดนี้จับแล้ว
วันนี้ก็จับแล้ว
งวดนี้ก็จับแล้ว
อ้าวเดี๋ยวจังว่าจังค่อยว่ากันในส่วนของเลขแมวน้อยนำโชค แมวน้อยนำโชคสมเพิ่นอยู่ดอกเนาะรอดตายวุดวิดเอามาเลี้ยงกะจังแม่นคำจังแม่นคูน
แม่น
โอ
คำคูณคักยัง้ว่าอย่าได้ ผมยันว่าเขาเจ้าสิบ่ตีมาตีราคาให้ซะว่าคนขอหลายอย่างนี้เขาเจ้าว่าบินบาทแพง
มันจับเลขที่ถึกดีหลายนะ
คนมาขอหลายคืออย่างนี้เขาเจ้ามาบินบาทนี่มื้อเช้าให้ซะแมวตัวนี้ซะแมวตัวนี้
ครับ
แม่นบ่เลี้ยว <laughs> ข่อยแล้ว
<laughs>
ข่อยละญาติออกจากปากหมาปากแห้งปากหยังเจ้าจังสิบ่นำข่อยอยู่บ่ว่าซั่นดอกเหยียบหมากัดข่อยตายต้องหมา10กว่าตัวก็ญาติแมวตัวเดียวน้ำมันนี่ว่าซั่นดอก นี่ตูนมันนอกกันพ่อแล้วก็สิปล่อยมันตายห้องแอวแอวอยู่โอ้ยมันหักอย่างนี้
ครับ
ยังขึ้นมานอนเบียดนอนนั่นก็สิปล่อยมันเบิดชีวิตของมันก็ที่โตนศาสตร์มันเนาะ
ครับมันก็ฮู้จักแหล้วเนาะว่า
เอามันยังชีวิตเบิ่งแต่ในหมู่อันแล้วเอามาปล่อย3ตัวนั่นไปแล้วล่ะขาดเครื่องขาดกลางแล้ว
ครับ
โอ้แต่ที่โตนศาสตร์เนาะยังติดตามมันได้เศร้าอยู่
อืม
<laughs> 3 ตัว
หมายอง โอ้
พวกมาปล่อยก็มาปล่อยครับโคตร
ครับ เอาบาดนี้ มาเว้าในส่วนตัวเลขความฝันพระอาจารย์คือว่าฝันดีแล้วงวดนี้สันดีครับ
ฝัน นั่นน่ะก็ฝันได้ตัวงวดพุ่นละ
ครับ
ว่าก็บ่ทันได้เว้าดอกว่าก็สิมันกลายเป็นศีลใหญ่ก่อน เขาเจ้าผันมาแง่ก่อน
อืม ครับ
เขาเจ้าว่างวดนึงหั่นโอ้ย สิได้คักเขาก็เขาคักเขาเนี่ยแต่ว่า มันผันมาออกอยู่ถึงพี่เลขหน้าน่ะ
ครับ
212ไหม
ครับ
ปล่อยหั่น
ไปเข้าสามตัว ไปเข้าสามตัวน่ะ
3ตัวหน้า
122
122
โอ้
แต่ว่า โอ้ยไปก็ไปแซมนอกนั่น
ครับ
ฝันวันนี้ฝันว่าขี้ฝันว่าคือเล็กน้อยคือเป็นเล็กน้อยแต่เล็กน้อยสมัยเก่าเฮา นุ่งเสียผ้าขาดจากขาดก้นเสียขาดไปหาเลี้ยงควายพุ่นแหม
ครับ
พายถุงยามกับถุงยามก็เก่าเด้
อืม
ได้ห่อเขาแล้วใช้ไปตองบ่ได้จังเที่ย ไปเลี้ยงน้ำก้นควายพุ่นควาย3ตัวไปน้ำกัน ไปก็เลี้ยงไปหากบหาหยังไปดิ
ครับ
หากบไปคือตะเก่าหาไปก็ได้ดิ
ครับ
ได้กบ เปรียบได้กบที่เต็มถุงพุ่นล่ะ เต็มของเต็มถุงพุ่นล่ะกำเอากำเอามันอยู่น้ำภูมิน้ำหยังคือตะกี้เราจะว่าบ่
ครับ
อันมันสมัยตะกี้ก็บ่อึดคือว่า <laughs> นอนบ่ล่ะ
แม่นครับ
เปิดเอาน้ำภูมิไม้ภูมิไหลกันเปิดเอาน้ำใบตองกันนอนซ้อนสางซ้อนซีเหมือนตะกี้ ก็ว่าฝันว่าได้กบน้ำบาดนี้ มันเที่ยงมา
โอ้ครับ
มันเที่ยงมาเลยผูกควายไว้
ครับ
ผูกควายไว้ห่มบาดไปเข้าหาเก็บเห็ดละโงกว่าซั่นส่วนหมู่
ครับ
ไปแล้วบาดไปเก็บโคกน้อยก็บ่มีเขาเห็ดละโงกเนี่ยมันขึ้นมาอยากแท้ ผมมาเห็ดละโงกเนี่ยมันขึ้นมาอยากแท้บาดแท้เนี่ยไปเอ้าหม่องนี้ปีกายปีมันก็เคยออกอยู่เนาะว่ากันปีนี้มันคือบ่ออกเห็ดละโงกว่าซั่น
ครับ
ไปบาดนี้ไปข้ามทางสองหม่องสามหม่อง ไปข้ามไปสิข้ามทางไปเห็นเนื้อกองอยู่กลางทางไหม
เนื้อ
เนื้องัว
โอ้คือยังเขาเจ้าให้เป็นพูดกองไว้เนี่ย
แม่น
โอ้ เอาคือแปลกแต่ผู้ใดคือมาสร้างเอามากองไว้ข้างทางแท้เนื้อปานนี้
อันมันเหียอันมันคือมันเหียก็คือเห็นแต่ว่าก็เห็นมันอยู่กลางทางนะ
ครับแต่ว่าจักจังไรก็บ่ฮู้ล่ะแต่ว่ามันกองอยู่หั่น
แม่นบัดคันว่าสิบ่เอาคันว่าสิบ่เอา ก็ว่าสิบ่เอาก็ว่าโอ้สิได้บ่พอได้อยู่ได้กินแล้วบ่เอา
ก็เลยได้เอา
บาดนี้ ก็เลยได้เอา
ครับ
ของเขาเจ้าบ่มาเห็นดอกตี้คันของเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าบ่เอามาถิ่มไว้กลาง อยู่กลางทางแบบนี้ดอกว่า ก็เลยเอาใส่ถุงผ้า ใส่ถุงผ้าย่างไปเลยบาด ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เข้าโคกไปไปพ้อไข่เห็ดละโงกซ้ำไข่ห่าน
ครับ
ได้ไข่เดียวไข่เห็ดละโงก <laughs>
โอ้ ได้สามอย่างพุ่นนี่ครับอาจารย์
ได้สามอย่างนึงว่ะ
โอ้
<laughs>
นี่แหละที่ไปที่มาของ ตัวเลขที่ตีออกมาทวสัน โอ้ยที่จริงไปได้กบก่อนดิ
ไปได้กบก่อน
ได้กบเสร็จเราไปได้เนื้อ
ไปได้เนื้อ
เราจังไปได้ไข่เห็ดละโงก
ไปได้ไข่เห็ดละโงก
ไข่เดี่ยวซ้ำไข่ห่านนี่
เมื่อคืนนี่เมื่อนั้นฝันคืนนั้นก็ฝันหมานหมานเลยว่าได้สามอย่างเลย แต่ว่าคิดเพิ่งรู้เอาแต่ว่า
ก็นี่แล้วที่ว่าเขาเจ้าถึงตีไว้190091นี่
เออ
มีเหตุผลมีเหตุผลแล้วครับบัดนี้
อืม นั่นน่ะ แต่ว่า
ผมเขียนหางนี่ดีกว่ามันจะงาม มันเขียนไว้190มันบ่งามปานใดแหม
บ่ <laughs>
ได้กบก่อน
ได้กบก่อน
ที่จริงเก้าน่าจะมาก่อนที่ครับ
แม่น
ต่อมาคือมาได้เนื้อ
มาได้เนื้อ
เนื้อกับกองหนึ่งคือกัน
เนื้อกับกองหนึ่งคือกัน
แต่ว่ากบได้หลายตัว
แม่น
นะครับเต็มของเต็มถุงผ้าย
เออ
บานี้ไข่เห็ดละโงกซ้ำไข่ห่านนี่
เออ
คูรูอยู่
เออ
ไข่เดียว
ไข่เดียวได้ไข่ละโงกไข่เดียว
ศูนย์ นะครับมันต้องเป็น910
เออ
กบเก้าเนื้อหนึ่ง
เออ
ไข่เห็ดละโงกเป็นศูนย์
แม่น
ครับ910 019
อืม
ประมาณนี้
อืม
โอ้แต่ว่าตัวเลข59นี่คือได้จับกบมันบ่ครับนี่
ได้จับกบกับ59 5995ได้กำกบใส่ถุงไผ่นะ
โอ้พระอาจารย์คือหมานแต่ครับขึ้นเดียวได้สามอย่างเลย
<laughs> เดี๋ยวได้สามอย่าง
ครับ
ถ้าเป็นฝันถ้าเป็นเล็กน้อยเนาะไปเลี้ยงควายเนาะ
ครับ
เออ พี่แต่ว่าเห็ดละโงกมันหายากกัน
ครับ
<laughs> หาเห็ดละโงกในเนื้อเนาะ <laughs> เนื้ออยู่ข้าง
แปลกอยู่คือกันเนี่ยนะครับเนาะ
เนื้ออยู่กลางทาง ก็แปลกก็คือกันนี่ผมว่า เออ
เนื้ออยู่กลางทางหรืออยู่ข้างทาง
อยู่กองอยู่กลางทาง
บ่
มันเหี่ยรถเขาเจ้าก็ได้บุ
ครับ ถ้าเนื้อกองอยู่กลางทางแสดงว่าบ่แม่นหนึ่งสิอยู่กลางใช่บ่ครับพระอาจารย์
เออก็แล้วแต่มักก็ยังว่าก็แล้วแต่
ก็นี่แล้ว 910 019ไปจังซี่ล่ะครับ
เออแล้วแต่ FC สิมัก ก็ได้ว่า
โอ้พระอาจารย์ฝันดีเด้ครับนี่
แม่นบ่
แม่นได้สามอย่างเลยเนาะคืนเดียว
เออแต่ว่าก็ มีดมา เออ
แต่ว่า ความฝันนั่นบ่น่าตื่นเต้นปานใดแต่ว่าหังมีแนวใด
บ่ ดอนมีแนวใด ไปหาก็มีแต่แนวบ่แต่ว่ากบมันได้หลาย
ครับ
แต่ว่าไปหาเห็ดนี่ได้ยาก
ก็ยังได้อยู่มาก
แต่ว่านั่งได้เห็ดละโงกไข่เดียวเองว่า
ครับ
อ้า หมดโคกหมดดงมีเห็ดละโงกไข่เดียวซ้ำไข่ห่าน โอ้ยจังว่าอยู่
<laughs>
เออ หมดโคกหมดดงหมดป่ามีเห็ดละโงกไข่เดียวนี่บ่
ครับ
เออ
นี่คือตัวเลขความฝัน
แม่น
นะครับนี่คือตัวเลขความฝันบาทนี้ น้องแมวนำโชคจับให้ได้ตัวใดครับอาจารย์
โอ้ยบ่
ครับ
ดีเด้โอ้ยสูงมานี่ว่า
น้องแมวจังไหนคือมาจับแม่นแท้
โอ
มันสิ้มาคำมาคูนปะจ๊ะครับอาจารย์
ย แม่น
แมวน้อยนี่ ใช่ล่ะ
นี่ เจ้าให้ยังวะนี่
โอ
มั้นสิมา3กับ2กับอัน3กับ8ก็ตัวเดียวกันเด้อ
ครับ
แต่ว่างามบ่ มันขึ้น
งามอยู่ดิครับ
3กับ8ตัวเดียวกันนี่ ข่อยก็ฝันว่ามีเล็กน้อยของมาขายข่อย
เอาพระอาจารย์ถือไว้ซะ ครับ
ขายปองหนึ่ง2 บาทปองหนึ่ง3 บาทมันขึ้นอันนี้บอกสู่ฟังเนาะ
ครับ
ผมว่ามานอนคิดอยู่ผู้เดียวว่าเป็นไปได้บ่2 3ผมคือฝันจังซี่ผมว่านอนอยู่ทางนอกเลยนี่ ฮอนดีแกล้งหันมาจักหน่อยก็เอาของมาขายให้
เมื่อคืนนี่บ่ครับ
แล้วผมมาว่ามันคือนี่มาเข้าเลขแมวบ่8กับ3ตัวเดียวกัน
อัน เด็กน้อยเอาของมาขายให้วางใดเนี่ยนะครับ
มันเป็นกระป๋อง แล้วแม่นเอียงอยู่ในกระป๋องมันมาขายให้ว่าบ่มีเงิน ซื้อน้ำซื้อหยังซื้อข้าวกินว่าซั่นคือสิขายถูกแท้บ่มีเงินซื้อข้าวกิน โอ้ยซื้อแน่น้องพ่ออันนึงขาย2 บาทอันนึงขาย3 บาทว่าซั่นอันนี้บอกสู่ฟังเนาะ
ครับ
<laughs> อันนึงขาย2 บาทอันนึงขาย3 บาท <laughs> อย่างได้ซื้อน้ำมันไว้เห็นนี่
428 84 เอา อัน2332นี่แล้วแต่ผู้มักกับฟังเอาเด้อครับแต่ว่านี่ครับเลขน้องแมวนำโชค
เออ แม่น
824นะครับ
อืม
824งวดหนึ่งเขาล่าง 90นะครับที่จริงเลข190นี่คืองวดที่ผ่านมานี่น้องแมวจับให้
แม่น แม่น
ครับแต่ว่ารอบนี้ที่เอามาลงคือพระอาจารย์ฝัน
ฝัน ฝันครับ
นะครับน้องแมวจับได้190งวดที่ผ่านมานี่
อืมมันคือมาพัวพันกัน
ครับมันคือมาพัวพันกันอีก
อืม
หรือว่า0990สิกลับมาอีกบอกคือจังไหนกับบ่ฮู้คือกันแต่ว่าที่แน่ๆน้องแมวจับให้คือ
อืม แม่น 824
824นะครับ ถ้าจับ2ตัวก็คือ2428แล้วก็84 นะครับนี่เป็นตัวเลขน้องแมวพระอาจารย์มักหางใดมากที่สุดเลขน้องแมวหรือว่าเลขฝันครับ
อืม มา นี่น้องแมวถึงมักนี่มักเก้าหนึ่ง เลขฝันมัน
เลขน้องแมว824ไหมครับ
โอ้ เลขน้องแมว824โอ้คือลงปากเนาะบาด
มา91บ่ครับ9119ก็เลขฝันแหละครับ
เออ โอ้มักเก้ามัก59กับ91
มาหาเขากับ91นะครับเนาะ
เออส่วนเด็กแมวมัก84พี่เดียว84กับ24เท่านี้ล่ะ อืม อืม
28บ่มัก
ก็สิมักเบิดนั่นล่ะก็เว้าสู่ฟัง
ครับ
<laughs> เออ
เอา
มักก็สิมักเบิด
นี่นะครับก็ตามที่
อืม
พระอาจารย์ มัก91กับ59
แม่น
นะครับส่วนเลขน้องแมวนี่24กับ84
แม่นอยู่
แต่ว่า
อืม
จักสิมาบ่มากที่นี่คือบ่ฮู้นะครับเป็นแนวทางเป็น อันนึงเป็นแนวทางความฝันนะครับอีกอันนึงเป็นน้องแมวนำโชค
เออ อืม
จับให้ ครับ น้องแมวนำโชคที่รอดตายอย่างวุดวิดญาติออกมาจากปากหมานี่แหละครับ
<laughs>
หมาซี่ตัวคาบผู้ละขาห้องแง้วแง้วแง้วพระอาจารย์จับหัวดึงซากบาทเดียว
เออ อืม อืม
<laughs>
ส่วนมันนอกกันบ่ได้ดอกมันก็สิตายก็สิปล่อยมันตายข้าหน้าข้าตาก็พวด
ครับ
อืม แฮงลี่ตูนแฮงลี่ตูนแมวเป็น
อ่ะโอเคครับผม
อืม
โอ้จังไรห้างมิมคือมันอยู่ทั้งหัวแต่ครับอาจารย์
<laughs>
ห้างมิม
เออแฮงมีใจ
มีน้ำบ่เนาะ
มี
แต่มันอยู่หน้าผมเหมือนมีห้างนึงแต่ว่า บ่เอาปล่อยมันจนว่าห้างแล้วตอนนี้มันป่าห้างหนีหมดแล้ว
อืม
ปล่อยทิ้งไว้ซื้อ
อืม
โอ้ห้างมิมด้วยครับคุณ ครับ
อืม
นั่นคือรังมิม
อืม ลุกขึ้นเออ
นะครับห้างมิมใหญ่ มิมเดือนห้าน้ำผึ้งเดือนห้า ช่วงนี้แหละครับ เพิ่นว่า เป็นยาเลยล่ะ ว่าสิเป็นเพิงเป็นมิมนะครับ สปีชีส์เดียวกัน พระเจ้าออกไปเขายาได้ครับเดือนห้าตอนนี้กำลังจะเข้าเดือนห้าแล้วนะครับโอ้ยมันเขาแล้วครับอาจารย์
เดือนสี่
เดือนสี่อยู่บ่ครับ
มื้ออื่น
มื้อยังค่อยจะเข้าเดือนห้า
เออ
เอามื้อนี้จะค่ำครับอาจารย์มื้อนี้วันพระที่เนาะ
โอ้ยวันพระ
วันพระ8ค่ำบ่ครับ
10ดับ
โอ้ดับ มื้อนี้มื้อดับ14ค่ำ มื้ออื่นก็สิเข้าเดือนห้าอ้าว เดือนนี้มันบ่ทันฮอดเดือนห้าจะฟ้าวเอามันสิบ่ได้เป็นน้ำเพิงเดือนห้าให้มันเข้าเดือนห้าก่อน จังค่อยเอา
เออ
เอา ครับก็ชัดเจนสำหรับแนวทางตัวเลขของ อาจารย์ งวดนี้ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
สาธุ